ท่านธนิตรองประธานสภาทำหน้าที่ประธานที่ประชุมวันนี้ครับ ขอบคุณครับขอเรียนเชิญท่าน รองประธานธนิต
สัปดาห์ที่แล้วประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนายพยุงศักดิ์ ชาติสุทธิผลได้นัดประชุมบอร์ดสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.ทั่วประเทศ 348 คนทราบความคืบหน้ามาตรการเยียวยาช่วยเหลือ SME ในวันที่ 26 พฤศจิกายนแต่เมื่อวานนี้นายพยุงศักดิ์ได้ส่งหนังสือเลื่อนการประชุมบอร์ดอย่างไม่มีกำหนดด้วยเหตุผลชุมนุมทางการเมืองและเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าความขัดแย้งภายในองค์กรกับสมาชิกที่เป็นกรรมการในสอท.โดยออกคำสั่งล็อกห้องประชุมทุกห้องภายในสอท.และศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์รวมทั้งได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 10 นายเข้าดูแลความเรียบร้อยบริเวณห้องประชุมแต่มีกรรมการสอท.สายงานต่างจังหวัดจำนวน 182 คนยังคงเดินทางมาประชุมต่อเพื่อหารือถอดถอนประธานสอท.และบอร์ดบริหารทั้งชุดแม้ว่าจะไม่สามารถเข้าประชุมในห้องประชุมได้
หลังจากที่วันนี้มีการถูกเลื่อนการประชุมนะครับจากเดิมที่คุณพยุงศักดิ์ ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้นัดกรรมการทั่วทุกภูมิภาคนะครับลงประชุมในวันนี้นะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้นะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปยังห้องประชุมได้เนื่องจากว่าห้องประชุมนั้นถูกล็อกซึ่งเป็นการสั่งการโดยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับ
กระทั่งเมื่อเวลา 14:30 น.ปรากฏว่าสมาชิกสอท.ยังไม่สามารถเข้าห้องประชุม Meeting Room 1 และ 2 ได้ คณะกรรมการที่เดินทางมาจึงได้เจรจากับเจ้าหน้าที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าประธานสอท.ได้ยกเลิกประชุมไปแล้วและถูกจองไว้โดยไม่มีการใช้งาน เมื่อถึงเวลา 15:30 น.เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมนายสมมาตร ขุนเศรษฐได้ระดมสมาชิกมาลงทะเบียนได้ถึง 182 คนให้ครบตามระเบียบการเปิดประชุมสอท.ซึ่งมากกว่ากึ่งหนึ่งของกรรมการที่มีทั้งหมด 348 คนถือว่าครบองค์ประชุมที่ต้องมีกรรมการเข้าร่วมตั้งแต่ 174 คนจึงประกาศเริ่มต้นการประชุม ที่ประชุมจึงได้โหวตให้รองประธานสภาอุตสาหกรรมนายธนิตโสรัตน์นั่งเป็นประธานรับทราบในที่ประชุมโดยกรรมการสอท.ทั้งหมดนั่งประชุมบนขั้นบันไดหน้าห้องที่ถูกล็อกพร้อมชูป้ายเรียกร้องให้นายพยุงศักดิ์เปิดห้องประชุมแต่ก็ไม่ได้รับการอนุญาต ท้ายที่สุดได้มีการเสนอวาระถอดถอนนายพยุงศักดิ์ออกจากตำแหน่งประธานสอท.รวมทั้งพิจารณาถอดถอนบอร์ดบริหารทั้งคณะซึ่งผลจากการยกมือของสมาชิกปรากฏว่าสมาชิก 139 เสียงให้ปลดคณะกรรมการบริหารทั้งคณะจำนวน 70 คนซึ่งรวมทั้งนายพยุงศักดิ์และนายสมมาตรโดยให้มีผลทันที จากนั้นนายสมมาตรขอให้ที่ประชุมเสนอผู้ดำรงตำแหน่งประธานสอท.คนใหม่ซึ่งนายทวีกิจ จตุรเจริญคุณรองประธานสอท.เสนอให้นายสันติ วิลาสศักดานนท์เป็นประธานสอท.คนใหม่โดยที่ประชุมมีมติเอกฉันท์รับรองนายสันติเป็นประธานสอท.ในวาระที่เหลือ 2555 ถึง 2557 จากนั้นนายสันติแถลงนโยบายต่อคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมว่าจะดำเนินนโยบายตามที่เคยปฏิบัติมาก่อนหน้านี้ สมัยที่เคยดำรงตำแหน่งประธานสอท.ซึ่งให้ความสำคัญกับสมาชิก ประสานให้ความช่วยเหลือหากสมาชิกเดือดร้อน และขอเวลาระยะหนึ่งเตรียมความพร้อมก่อนเปิดแถลงข่าวอีกครั้ง ต้องจับตาดูต่อว่ามติที่ประชุมครั้งนี้จะได้รับความชอบธรรมและมีผลในเชิงปฏิบัติหรือไม่ ภัทรายุ ชุนงามถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน
เรื่องมันจบแล้วนะครับ ประธานบอกว่าเรื่องนี้มันจบแล้วไม่พูดแล้ว